สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดาวสำคัญย้ายนั่นก็คือพระราหูนะครับ ชีวิตของท่านดวงชะตาจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เดี๋ยว ช่วงแรกเนี่ยจะว่ากันดวงเดือนมีนาเนาะแล้วเดี๋ยวก็ราหูเนี่ยไฮไลท์อยู่ข้างหลังเลย เพราะว่า เขาย้ายวันสุดท้ายของเดือนนะ สามสิบ มีนาคมนะครับ ก็ก่อนสิ้นเดือนหนึ่งวันนะครับ จะเป็นยังไง ก่อนอื่นลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะครับ พระอังคารเนี่ย โคจรเข้าสู่ราศีมังกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ มหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ อังคารเนี่ยคืออะไร กล้าแข็งขยัน นะ กล้าแข็งขยันทายอังคาร ฉะนั้น อะไรที่มันเป็นมหาอุดล่ะ ตัวเอง หนึ่งเลยนะ สอง ความขยันขันแข็ง นะครับ ซึ่งแน่นอน ดาวอังคารนั้นมี อีกเรือนหนึ่งนั่นก็คือเรือนอรินะครับ แปลว่าอุปสรรค การแข่งขันการต่อสู้ แน่นอนครับ ตัวเองมีกำลังนะครับ อุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่อย่าไปกลัวนะ ก็คือตัวเองเนี่ยเอาชนะอุปสรรคได้อยู่แล้วนะครับ ดาวอังคารเป็นมหาอุดนะ พูดง่ายๆว่าการแข่งขันยิ่งสูงผลสำเร็จย่อมมีคุณค่านะครับ มันเป็นตรรกะ มันไม่มีดวงชะตาไหนหรอกที่ได้อะไรมาแล้วแบบอยู่ๆก็ลาภลอยลงมาจากฟ้านะ แล้วก็ได้เงินแสนเงินล้าน มันไม่ใช่ ตัวเองมีกำลัง พร้อมแล้วโอกาสอุปสรรคเนี่ย อุปสรรคมันมาพร้อมโอกาสใช่ไหม การแข่งขันใครที่อยู่ในแวดวงของการแข่งขันต่อสู้ประกวดแข่งขันอะไรต่างๆนานาจะมีความสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ก็ต้องบอกว่า มันก็หนักเหมือนกัน ก็ต้องเตรียมพร้อมรับ โอกาสและอุปสรรค นะครับ มันมาพร้อมกันนะครับ และดาวอังคารเป็นมหาอุดก็ไม่ต้องกลัว เพราะตัวเองมีกำลังสูงส่งนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่วันที่สองมีนาคมนะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่ ราศีกุมนะซึ่งเป็นภพพันธุหลักทรัพย์โชคลาภมาอยู่ในเรือนหลักทรัพย์เนี่ยโชคลาภเข้าบ้านนะแปลง่ายๆเลย โชคลาภเข้ามาหาบางครั้งโชคลาภ ก็มาในรูปแบบของหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆเช่นบ้าน รถเนี่ยมีโอกาสได้บ้านได้รถ และในช่วงนี้ใช่ไหมดาวประจำตัวก็ขยันมีโอกาสในเรื่องของการสอบแข่งขันชิงตำแหน่งในการเลื่อนขั้นในการต่อสู้ มันมีเหตุผลที่รองรับซึ่งกันและกันนะดาวเนี่ยเขาบอกเหตุอยู่ที่ว่าเราจะแกะดาวว่าให้มันเป็นเรื่องราวอะไรนะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้ทำนายหรอกว่าลัคนาราศีพิจิกนี่ลาภลอยจากฟ้านะโอ้โหลักษณะนี้มันดีครับแต่มันก็ต้องดีแบบลักษณะที่ต้องต่อสู้แข่งขันฝ่าฟันนะก็ถือว่า ไปในทางที่ดีมากกว่าเสียเยอะนะลาภลาภะเนี่ยโชคลาภเนี่ยเข้าเรือนพันธุเนี่ยก็ต้องถ้าไม่ได้หลักทรัพย์มาแบบลักษณะที่เป็นโชคลาภก็เขาเรียกว่ามีโอกาส นะในการแสวงหาในสิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสิบห้ามีนาอ่ะมาครึ่งเดือนแล้วนะสิบห้ามีนาดาวอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนการงานย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นอุจจวิราชภพปุตตะปุตตะคือโครงการใหม่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ งานเริ่มต้นใหม่ อ่าไม่ได้หมายความว่าจะตกงานนะแต่หมายถึงว่าบางท่านเนี่ยที่กำลังหางานอยู่ก็มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ส่วนท่านที่มีงานทำเป็นหลักเป็นฐานอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสขยับขยายโปรเจกต์ไง ปุตตะเนี่ยแปลว่าโปรเจกต์ด้วยนะการเริ่มต้นปุตตะกำเนิดเนี่ยเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาในการเร่งนะครับในการทำในการต่อสู้ต่างๆนานาก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนจะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชราชโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีฉะนั้นมีโอกาสได้รับงานใหญ่ สอดคล้องกันหมดดาวอังคารเป็นมหาอุด ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะ เข้าสู่เรือนดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์ และเรื่องของงานก็ยิ่งดีเข้าไปด้วยก็ถือว่าสวยงาม ส่วนเรื่องของการเงินดาวพฤหัส นะครับดาวพฤหัส อยู่ภพที่สี่เป็นปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเห็นไหมถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามเนี่ยทิศทางมันไปด้วยกันหมดดาวประจำตัวดาวการเงินดาวการงานดาวโชคลาภเดินดีแล้วถัดมาวันที่สิบแปด นะครับสิบห้าแล้วนะดาวอาทิตย์ย้ายพอสิบแปดดาวพุธย้ายอีกเนี่ยโชคลาภเดินไวเหลือเกิน ลัคนาราศีพิจิกนะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะมรณะไม่ต้องกลัวแปลว่าเดินทางสิ่งใหม่ๆนะครับถือว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องตายนะครับเพราะงั้นก็คนก็ต้องตายทุกเดือนอ่ะเพราะว่าดาวดาวจันทร์อย่างเงี้ยเป็นเจ้าเรือนมรณะของใครก็ตามเนี่ยจะเดินสองวันครึ่งสองวันครึ่งนะครับฉะนั้นมันมันตีความแบบนั้นไม่ได้มรณะแปลว่าเปลี่ยนแปลงนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและมรณะเนี่ยเข้าไปสู่เรือนปุตตะในวันที่สิบแปดมีนาคม มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมทิศทางและเปลี่ยนแปลงในภพปุตตะปุตตะแปลว่าเริ่มต้น เปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปเป็นสิ่งใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโครงการใหม่นะท่านที่ทำงานเป็นจ็อบเป็นโปรเจกต์ นะอย่างเงี้ยถือว่าก็กำลังรายได้กำลังเข้ามาได้ดีนะครับเพราะดาวการเงินเดินดี ฉะนั้นคนที่ทำงานประจำอะไรที่มันเบื่อมานานแล้วเนี่ยบางทีมันจะมีภารกิจใหม่มีการรับผิดชอบใหม่เปลี่ยนสลับตำแหน่งอะไรต่างๆนานาซึ่งก็เป็นผลดีนะครับคือภาพรวมดวงชะตาเนี่ยสวยไม่ต้องกลัวลัคนาพิจิกเดินดีใช้ได้นะครับ มาที่ไฮไลท์แล้วนะสามสิบมีนาคมนะพระราหูย้ายย้ายจากเรือนปัตตนิเข้าสู่เรือนอลิ อ้าวเข้าเรือนอลิซะแล้วจะเป็นยังไง คือราหูเนี่ยเป็นดาวแปลกดาวพิเศษนะเวลาดีจะร้ายไม่เหมือนใครและยิ่งเฉพาะลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวราหูเนี่ย เรียกว่าเป็นดาวคู่บุญน่ะของลัคนาราศีพิจิกเพราะอะไร พระราหูกับพระอังคารเนี่ย เป็นดาวองค์เกณฑ์ นะครับอังคารเนี่ยดาวประจำตัวอยู่แล้วเป็นองค์เกณฑ์เวลาอังคารตกเสียในดวงชะตามักไม่เสียลัคนาราศีพิจิกเช่นเดียวกันราหูตกเสียมักไม่เสีย ที่ผ่านมาสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาราหูเล็งลักนะ ลัคนาราศีอื่นต้องโทษพินทุบาทนะถูกหลอกเจ็บปวด เครียดอึดอัด นะหรือประสบโชคร้ายอะไรต่างๆนานาแต่ลัคนาราศีพิจิกไม่ใช่ครับลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ราหูมะเร็งลักได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ นะครับถือว่าให้คุณแต่ว่าการให้คุณนั้นน่ะมันจะสะท้อนไปในเรื่องของดวงชะตาเดิมด้วยว่า ให้คุณแค่ไหนนะครับแต่ละคนรายละเอียดไม่เหมือนกันแต่ ลักษณะเนี้ย องค์เกณฑ์จรอุดมเกณฑ์จรก็ถือว่าค่อนข้างให้คุณก็คือเรื่องหลักทรัพย์การสร้างเนื้อสร้างตัวที่ผ่านมา ทิศทางดีนะครับแล้วมันกำลังจะก้าวหน้ายิ่งต่อไปเพียงแต่ว่าราหูเนี่ยเข้าภพอริ อริก็อย่าไปมองแค่ว่าศัตรูหรือสิ่งที่มันเสียหาย อุปสรรคเนี่ยคำพวกนี้นะถ้าแกะดีๆเนี่ยนะครับ อุปะแปลว่าใกล้ศักก็คือสวรรค์นะอุปสรรคก็คือใกล้สวรรค์เพราะอะไรผ่านอุปสรรคมันสำเร็จ ผ่านอุปสรรคมันสำเร็จ นะครับอริแปลว่าอะไรการแข่งขันก็ถ้าแข่งชนะ แล้วมันก็ดีกับดวงชะตาถูกไหมอ่าถ้าแพ้ก็ว่ากันไปแต่เนี่ยลักษณะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังอยู่จุดในจุดที่เขาเรียกว่าได้เปรียบ ดาวอังคารดาวประจำตัวเป็นมหาอุดและเข้าภพที่สามได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันปัตตนิสุภาอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์เห็นไหม ดาวอังคารดาวราหูเข้าภพวินาศก็ไม่เสียเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยดาวอังคารอยู่ภพที่สามภพสหัสชะ เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยนอกจากเป็นมหาอุดแล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยทีนี้พระราหูเนี่ยเข้าราศีเมษภพอริ ราศีเมษดาวประจำราศีเมษก็คือดาวอังคารก็เป็นดาวของท่านเองฉะนั้นราหูเนี่ยจะดีจะร้ายอ่ะเขาเข้าบ้านอังคาร เข้าใจไหม ต่อให้ราหูจะเป็นนักเลงหัวไม้จะดีจะดีจะช่วยยังไงเนี่ย เขาเข้าบ้านอังคารซึ่งเป็นซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุ นะแล้วอังคารก็คือของตัวท่านฉะนั้นไปอยู่ในภพอริเนี่ยสบาย เราเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่งราหูขันธพล ราหูขันธพลคือราหูสู้ศึก พูดง่ายๆตัวท่านเองเนี่ยลัคนาราศีพิจิกนอกจากดาวอังคารในช่วงเดือนนี้จะเป็นมหาอุด สูงส่งยิ่งใหญ่มีกำลังมาก พระราหูเอง ยังให้คุณต่อดวงชะตาในการที่ราหูเนี่ย เข้าไปอยู่เรือนไหนไปทำลายเรือนนั้นนั่นหมายถึงว่าอุปสรรคมันก็จะง่ายมันจะหมดไปนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วพระราหูอยู่ราศีเมษเนี่ย เขาเรียกว่าราหูถูกที่นะนอกจากจะเป็นราหูขันธพลราหูสู้ศึกแล้วเนี่ยเป็นราหูเอาชนะอุปสรรคแล้วเนี่ย ยังมีตำแหน่งพิเศษอีกเขาเรียกว่าราหูบุญสุรา นะครับบุญสุราคืออะไรราหูใจดี ปกติราหูอ่ะจะแบบเหมือนถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้าพ่อนักเลง นะ อ่าดูแบบเขาเรียกว่า hardcore หน่อยๆถูกไหมแต่พอเข้าราศีเมษกลายเป็นราหูก็เรียกว่าเป็นราหูบุญสุราคือกลายเป็น เป็นดูคนดูดีเลยนะกลายเป็นคนดูดีก็เรียกว่าเป็นคนใจดีและดีในเรื่องทรัพย์สิน นะเคยเห็นไหมคนที่แบบทรงดูแบบเมื่อดูทรงโจรๆน่ะแต่แบบแบบว่าเอ้ยเขามีเงินมีทองใช้ข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆนานาดูดีดูรวยเอาง่ายๆนะครับราหูเนี่ยเข้าราศีเมษก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ นะจากที่ดูเป็นนักเลงหัวไม้ดูอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็น เป็นผู้มีอิทธิพลอ่าดูไฮโซเอาง่ายๆนะราหูจะดูไฮโซและราหูก็อย่างที่บอกอ่ะเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์เนี่ยลัคนาพิจิกเนี่ยถ้าดาวราหูดีนะ มหาเศรษฐีทุกคน ดวงเดิมนะราหูดีเป็นมหาเศรษฐีทุกคนนะเพราะราหูเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์และถ้าราหูดีในดวงชะตาก็แจ่มนะใช้ได้เลยทีเดียวฉะนั้นราหูเข้าภพที่หกอย่าไปกลัวครับเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยนะครับเพียงแต่ว่า ในภพอลิ ในภพอลิเนี่ยจะเป็นจังหวะมันมีติ่งนิดนึงอะคำว่าอลิเนี่ยมันก็แปลว่าเกี่ยวกับหนี้สินด้วย แต่ถามว่ามีหนี้แล้วมีจ่ายไหมมีจ่ายนะเป็นช่วงจังหวะดีที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย จะเรียกเรียกว่าลักษณะการ มีโอกาสใช้หนี้หมด นะเป็นจังหวะที่ยิ่งใช้หนี้ยิ่งหาเงินได้เพิ่มอันนี้แปลกนะครับอันนี้แปลกแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ราหูย้ายมา สามปีกว่าเนี่ยก็คือหนึ่งปีครึ่ง ของราศีมังกรแล้วก็อีกหนึ่งปีครึ่งของราศีธนูเนี่ย เป็นเหมือนกันเลยลัคนามังกรกับลัคนาธนูเนี่ยเขาเหมือนกันตรงที่ ลักษณะว่าเออมันมันมีหนี้สินนะแต่มันก็มีจ่ายยิ่งใช้หนี้ยิ่งมีจ่ายเออแปลกนะคือหาเงินได้ปกติเนี่ยเงินมันจะฝืดๆใช่ไหมแต่พอเราเอาเงินไปใช้หนี้ นะเอาเงินไปจ่ายค่าบัตรเคลียร์หนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันยิ่งมีเงินไหลเข้ามาอันนี้ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นข้อสังเกตนะเป็นความเห็นส่วนตัวดีกว่านะครับเพราะว่าสองลัคนาราศีที่ผ่านมาเนี่ยราหูย้ายปีครึ่งนะก็เขาย้ายมาสองรอบก็คือตอนมังกรนะตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาหกสามแล้วก็ปีหกสามยันมาหกห้าเนี่ยนะครับ เนี่ยสองราศีเป็นเหมือนกันนะครับใช้หนี้ไปเดี๋ยวได้เงินมาใหม่ใช้หนี้ไปเดี๋ยวได้เงินมาใหม่ไม่อดไม่อยากแถมหนี้หมดด้วยนะครับเพียงแต่ว่าลัคนาราศีพิจิกก็อย่างที่บอกอะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน การใช้จ่ายก็ต้อง รอบคอบระมัดระวังนะแล้วก็อีกนิดนึงทริคสำหรับพระราหูย้ายเนี่ยโดยหลักใหญ่แล้วเนี่ยโบราณเขาว่าราหูเนี่ยเปรียบเสมือนนกใหญ่เกาะกิ่งไม้คือตัวท่าน นะครับยามที่นกตัวใหญ่นั้นโผบินออกไปก็คือราหูย้ายราศีหรือที่เราเรียกว่าราหูสาลัมนะครับ มันมีปฏิกิริยาเวลานกใหญ่เกาะกิ่งไม้แล้วโผบินออกไปอ่ะมันจะมีแรงถีบครับนะหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยราหูเนี่ยถีบแรงนะเป็นดาวที่เวลาย้ายทีมันจะถีบแรง เรือนชะตานะครับแน่นอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังนะสามสิบมีนาเนี่ยเผื่อไปเลยครับสิบห้าวัน แรกสิบห้าวันหลัง อ่าบางบางท่านอาจจะว่าเจ็ดวันก็พอนะแต่ เพื่อความไม่ประมาทเราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดสิบห้าวันตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาถึงสิบห้าเมษา ในช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญนะการลงทุน โอ้เห็นอะไรราคาดีเข้าซื้อเลยเห็นอะไรน่าลงทุน ทุ่มเงินเข้าไปเลย อันนี้ต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามแต่ขอให้รอบคอบในการคิดตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะโอ้จะเลิกให้ได้จะเลิกให้ได้ ก็ ถ้าคิดดีแล้วมีเหตุผลดีแล้วหรือเรียกว่ามีความมีปัญหาอดทนหรือมันอะไรเรื้อรังมานานแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ห้าม แต่ลักษณะก็อย่างที่บอกครับจะคิดทำอะไรตัดสินใจทั้งในเรื่องการเงินกับคู่รักการลงทุน อะไรพวกนี้ขอให้ระมัดระวัง นะครับขอให้ระมัดระมัดระวังและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจส่วนตัดสินใจไปแล้วนั่นเป็นเรื่องของท่าน นะถ้าคิดดีคิดรอบคอบดูหน้าดูหลังระมัดระวังอะไรเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรครับนะลุยไปเลยอาจารย์ตั๋งก็จะไม่ได้เน้นไปทางแนะนำ บูชาบวงสรวงอะไรนะแต่ถ้าท่านทำก็ไม่ใช่เรื่องของปัญหาเป็นเรื่องสิทธิ์ส่วนตัวเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลนะก็ไม่ต้องห่วงหรอกในช่วงใกล้ๆซีซั่นที่เขาราหูจะย้ายเนี่ย วัดต่างๆสำนักต่างๆเขาคงจัดงานกันแหละนะครับส่วนเขาเรียกว่า ก็แนะนำว่าถ้าสะดวกในการเดินทางสะดวกในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมในการทำอะไรพวกนี้ ได้เลยนะส่วนผมไม่ต้องทำอะไรนะ <laughs> ไม่ ไม่ไม่มีสำนักไม่มีอะไรนะก็ก็เป็นนักโหราศาสตร์ที่ก็ศึกษาเรื่องของดวงดาวนี่แหละนะไม่ได้เป็นอาจงอาจารย์ปัดเป่าอะไรนะก็ว่ากันแล้วแต่ท่านสะดวกนะจะไปทำที่ไหนไปทำสำนักไหนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของพระราหูอะไรก็ แล้วแต่แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับก็เรียกว่าถ้าเพื่อความสบายใจไม่ประมาทก็ไปพิธงพิธีอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับไม่ได้แอนตี้อะไรเลยนะก็เพียงแต่ว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยแก้ราหูแก้ด้วยสติอย่างที่บอกช่วงราหูย้ายยิ่งต้องมีสติ อาจารย์ก็เผื่อไปเลยอ่ะสิบห้าวัน นะสิบห้าวันแรกสิบห้าวันหลังรวมกันเป็นหนึ่งเดือนหลังสงกรานต์ค่อย เริ่มค่อยสตาร์ท อ่านคิดอ่านทำอะไรให้มันดีเพราะอะไรหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีดาวย้ายหนึ่งดวงคือดาวพฤหัส จะย้ายจากราศีกุมตรงนี้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นเกษตรพฤหัสเป็นเกษตรความคิดความอ่าน ถูกต้องปัญญามันจะมานะปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสหมายถึงความคิดความอ่านที่ถูกต้องเนี่ย เออความคิดฉลาดเฉลียวและเรื่องของดาวการเงินมันก็จะดีขึ้นเงินมันจะพร้อมเพราะดาวพฤหัสคือดาวการเงิน พอย้ายเข้าไปเป็นเกษตรแปลว่าเงินมั่นคงอ่าแล้วพอเงินมั่นคงการตัดสินใจหรืออะไรเงี้ยมันง่าย นะ แต่ตอนเนี้ยมันยังเสี่ยงๆอยู่ก็ต้องระมัดระวัง ชีวิตไม่ได้เสียหายนะมีแนวการแข่งขันต่อสู้แล้วก็ประสบผลสำเร็จการเงินก็เดินดีแล้วราหูย้ายก็ดีด้วยดีต่อดวงชะตาเพียงแต่ว่าช่วงย้ายนี่แหละสามสิบมีนาเนี่ยอย่างที่บอกอะนกใหญ่มันย้ายมันโผบินออกไปตัวท่านคือกิ่งไม้ต้องรับแรงสั่นสะเทือนถ้ากิ่งใหญ่หมายความว่าดวงชะตาเข้มแข็งนะดวงดีไอ้อย่างเงี้ยกิ่งมันก็สั่นเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดกิ่งเราบอบบางดวงชะตาเดิมอาจจะไม่ได้เข้มแข็งมากแหมมันก็น่าห่วงเหมือนกันฉะนั้นก็พูดเผื่อไปทุกคนนะเนาะเพราะเราไม่สามารถทราบได้ว่าเออแต่ละท่านเนี่ย เป็นพิจิกแบบระดับไหนแข็งแรงระดับไหนเพราะคนแต่ละคนดวงไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมแล้วกันค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆทำอะไรต้องวางแผนอยู่กับตัวเองให้มากๆลัคนาราศีพิจิกวางแผนลิสต์เลยมีนาเมษาช่วงเนี้ย คิดโครงการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรจะทำอะไร นะค่อยๆจดคุยพูดคุยกับคนที่มีความรู้มากกว่าเราพูดคุยกับเพื่อนที่ปรึกษาที่เอ่อดูเขาเรียกว่ามีความ มีความรู้นะครับเพราะเดี๋ยวหลังเมษาก็อย่างที่บอกดาวพฤหัสจะย้ายความคิดปัญญามันจะ สดใสแล้วตอนนั้นค่อยตัดสินใจยังไม่สายครับก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเดือนเมษามาอีกแล้วไฮไลท์พฤหัสย้ายนะครับติดตามคลิปต่อไปได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ